เดี๋ยวเราจะมาลองดูเทคนิควิธีการนำไฟล์ สอง มิตินะครับ ทู ดี DXF เข้ามาใช้งานในตัว SolidWorks SolidCAM นะครับไปที่โปรแกรม สอง มิติของเรานะครับ เลือกไฟล์งาน DXF ที่เราต้องการนะครับ เราก็ Copy มาเลยนะครับ Copy แล้วก็มา New Part ที่ SolidWorks นะครับ จากนั้นก็เปิดสเก็ตไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการวางนะครับ วัตถุที่เราเลือกมานะครับ จากนั้นเราก็เลือกเส้นที่ใช้งานหรือไม่ใช้งานนะครับปิดสเก็ตนะครับ จากนั้นผมยังใช้ฟีเจอร์ในส่วนของตัว Coordinate System นะครับ สร้างจุดอ้างอิงเอาไว้นะครับ ใช้งานต่อไปในตัว SolidCAM ได้นะครับ ให้เราเซฟชิ้นงานหนึ่งครั้งนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น ทู ดี หนึ่งแล้วกัน นะครับ จากนั้นผมก็ไปที่ New Project นะครับ Milling นะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการ Set Project Cam นะครับ เลือก Controller นะครับ เลือกจุดอ้างอิง Coordinate System นะครับโดยใช้ตัวที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับในการ คิดโปรแกรม G-code M-code นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราลองสร้าง Operation ตัวอย่างหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ อย่างเช่นเดินตามเส้น Profile นะครับ เลือกเส้นที่ต้องการ อย่างเช่นผมบอกว่าให้เดินตามเส้นนี้นะครับ วิ่ง มันจะสุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นำมาใช้งานนะครับ จากนั้นเลือก Tool นะครับ Add Tool นะครับ ความลึกสัก สิบแล้วกันนะครับจากนั้นเช็ค ซ้ายขวานิดนึง โอเค อยู่ด้านซ้ายนะครับ ทีละหนึ่งมิลละกัน กด calculate นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ tool path วิ่งตามเส้นละนะครับ ลักษณะนี้ เราก็สามารถที่จะ convert ออกมาเป็นตัว G-code M-code ได้นะครับ เพื่อจะทำการ machine ต่อไป นะครับ